ช่วง Technology Talks.
ครับ Technology Talk นะครับวันนี้มาคุยกันในเรื่องราวของสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดครับบอกบางทีเป็นอาจารย์ของนักศึกษาหลายๆคนก็พูดแซวกันเล่นกันไปอย่างนั้นนะครับคืออาจารย์กูนะฮะ Google นะครับสวัสดีครับคุณอันครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ก็คุยกันในเรื่องของ Search Engine ยอดฮิตนะฮะก็ยังคงเป็นคงเป็น
ครับ
Google อยู่นะครับครับเห็นบอกว่ามีอะไรมากมายกว่าที่การจะ
Google ครับ
search หาข้อมูลอย่างที่เรารู้นะฮะครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับ เป็น เป็น อาจจะเป็นโจ๊กก็ได้นะครับ คือ
ครับ
เน็ตดีหรือไม่ดี ถ้าเข้าหน้า Google ได้ก็ถือว่า ถือว่าดี <laughs> ครับ
ครับถือว่าใช้ได้ บางบางบางเครื่องหรือบางคนนี่ตั้งเป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้าโฮมเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
คือ เอ่อ เรื่อง Google เนี่ยนะครับ ก็คือ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย มันอาจจะ หลายหลายคนอาจจะเข้าใจว่า เออ เป็นแค่เว็บค้นหา Search Engine หรือว่าเป็นค้นหาสินค้าเฉยๆแต่ว่ามัน
ครับ
ความจริงมันทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกครับ
ครับ
คืออย่างแรกก็คือ เป็นการหาเพลงก่อน
อืม
อือฮึหาเพลง แล้วก็ เอ่อ วิธีที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ลอง ลองรับผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการหาเพลงก็คือว่าใส่ชื่อเพลง
ครับ
หรือว่าเป็นการค้นหาถ้อยคำเพลงเข้าไป แล้วก็กด enter
ครับ
มันก็จะมี มันก็จะเข้า เขาก็จะไป search วรรคประโยคนั้นอะไรเงี้ยครับมาให้
ครับ
อันนี้คือรองรับผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือใส่
ครับ
index เข้าไป หมายถึงว่า คีย์ที่เราจำได้อาจจะเป็นประโยคนึงของเพลงอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็เขาก็จะค้นหาขึ้นมา อันนี้คือจะเป็นเยอะขึ้น
อืม ครับใส่เนื้อเพลงใส่อะไรเข้าไปก็ได้
ครับผม
อืม
วิธีที่สอง อันนี้รองรับผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใส่ชื่อเพลงที่เรา
ครับ
ต้องการค้นหาเลย อย่างเช่น แล้วก็ระบุ ระบุไฟล์ไฟล์ไทย
ครับ
อย่างเช่น เอ็ม พี สาม เอ็ม พีโฟร์
ครับ
หรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็น สมมุติว่าเป็นความเชื่ออย่างงี้ใช่ไหมความเชื่อ
ครับ
เอ็ม พี สาม เงี้ยครับ อันนี้คือรองรับผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผม เอ่อ วิธีที่สามก็คือรองรับผล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือใส่ชื่อเพลงที่ต้องการหาครับผม แล้วก็ระบุชื่อของเว็บไซต์เข้าไปด้วย
ครับ
ครับผม ตรงนี้จะรองรับผล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับผม แล้วก็วิธีที่สี่ก็คือ เอ่อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผม ก็คือใส่ชื่อเพลงเข้าไป แล้วก็เว็บไซต์ที่เป็นตัวอัปโหลดเพลงตัวเนี้ยครับ อย่างเช่น
ครับ
อย่างเช่นตัวอย่างก็เป็น Canon แล้วก็วรรค แล้วก็บวก
อือฮึ
ดับเบิลยู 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 ดอท มีเดียไฟล์ ดอท คอม อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับอันนี้ก็จะคือเจาะจง
เจาะจงเข้าไปเลย
ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ เขาก็จะไปหามาให้เรา
ครับ
ครับ ต่อไป Google ทำอะไรได้อีกบ้างเอ่อข้อสองก็คือใช้เป็นเครื่องคิดเลขได้ครับผม
ครับ
ก็คืออย่างเช่นเราพิมพ์เข้าไปว่าสองบวกสองแค่นี้ Google ก็จะ ขึ้นมาเป็นเลขสี่หรือว่าอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่เขาจะมีเครื่องคิดเลขมาให้เลย
ครับ
ครับตรงนี้ก็จะสามารถเป็นสอน root ก็ได้ sin cos tan ก็ได้
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้เราไม่ต้องไปกด แบบว่า start calculate อะไรเงี้ยครับในในคอมพิวเตอร์ก็ได้เพียงเพียงแต่เข้าหน้าเว็บแล้วก็เข้า
ครับ
Google
อืม
ครับผม ข้อสามก็คือค้นหาหมายเลขโทรศัพท์ของของคนได้
อือฮึ
ครับผมก็คือวิธีก็คือพิมพ์คำว่า phone book แล้วก็ colon
ครับ
ครับแล้วก็ใส่หมายเลขใส่หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าใส่ชื่อเข้าไป แล้วก็เว้นแล้วก็คอมมาครับแล้วก็ชื่อประเทศ
ครับ
ครับอันนี้เขาก็จะหา หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าหา location ได้
ครับ
ว่าเขาอยู่ตรงไหน
ครับ
ก็ข้อต่อไปนะครับใช้ในการ ค้นหาความหมายของคำก็คือ เอ่ออันนี้อันนี้ต้องต้องบอกอย่างอย่างหนึ่งคือมันมันไม่ใช่แปลภาษานะครับคือค้นหาความหมายเฉพาะคำคำหนึ่ง
ครับ
ครับผมก็คือเข้าเข้า Google ใช่ไหมครับแล้วก็พิมพ์คำว่า
ฮะ
define เข้าไป
ครับ
define แล้วก็ colon แล้วก็เป็นคำคำนั้น
ครับ
ก็เขาก็จะไปหาความหมาย จริงๆมาให้ ครับผม ต่อไปเป็นการจัดลำดับ keyword ที่มีคนค้นหามากที่สุดนะครับอย่างเช่นว่าเราเราต้องการหา
ครับ
สินค้าค้าสินสินค้าตัวหนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
เราไม่รู้จะไม่รู้ว่า เขาเรียกว่ายังไงใช้คำไหนหาดีนะครับ
ถึงจะตรงกับที่เราต้องการนะ
ครับ ใช่ครับตรงกันมากที่สุด
ครับ
ครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมัน มันข้างข้างข้างใต้ครับผมมันมันจะมี keyword เป็นบรรทัดบรรทัดอยู่
ครับ
มันจะเป็นเหมือนกับเป็น suggestion นะครับ
ครับ
ครับลองลองเลื่อนลงไปดูข้างล่างสุดดูครับ ต่อไป Google นี้ใช้ในการหาเงินได้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือเป็น Google AdSense ครับ เป็นรับบริการโฆษณา ผ่านทาง Google โฆษณาเว็บไซต์ โฆษณาแฟนเพจอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิด
ครับ
เขาเขาก็จะมีการวาง keyword ไว้ให้เราว่าระบุ keyword ให้เราว่าเออเรา จะให้ใช้คำไหน search ถึงจะมาเจอเรา
อืม
นะครับอันนี้สามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดเหมือนกัน
ครับ
ครับผม ก็ถ้าเกิดว่า ก็ตรงเนี้ยไอไอตรง Google AdSense เนี่ยครับก็จะเป็น
ครับ
ก็จะเป็นการโฆษณาต่างๆแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น Google Ad AdWords
ครับ
ตัวนี้เนี่ยสามารถ เอ่อเขาเรียกว่าใช้ใช้เงินนะครับในการโฆษณาลงเงินในการโฆษณาครับผมก็จะมีประมูลแข่งคำโฆษณาด้วย
อืม ครับ
ครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโฆษณาโชว์เฉยๆเนี่ยก็จะไม่เสียเงินนอกจากคลิกเข้าไปดูเท่านั้น
ครับ
ถึงจะเสียเงิน
อืม ครับ
อันนี้ครับก็เป็นการ โฆษณากับทาง Google นั่นเอง
ครับ
ครับผมก็จะมีบริษัทรับทำโฆษณาต่างๆนะครับ
อืม
ต่อไปก็จะเป็นการถามตอบ ของ Google ก็คือหมายถึง Google Guru ครับผม
ครับ
ผมตอนนี้เข้าไปที่หน้า http colon นะครับ แล้วก็ slash slash answer dot google dot com แล้วก็ล็อกอินเข้าไป แล้วก็เขาจะให้ฝากคำถามไว้ แล้วก็จะมีคนมาตอบให้เรา อืม มัน แล้วก็อีกอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นค้นหาแบบเฉพาะเจาะจง
ครับ
ครับ ก็คือใส่ ใส่เครื่องหมาย double quote เข้าไปครับ คือเหมือนเครื่องเครื่องหมายฟันหนูครับ
ครับ
หมายถึงว่าเราเราจะค้นหาเฉพาะคำนี้เท่านั้นคำอื่นเรา ไม่ไม่ต้องการให้แสดงขึ้นมา แล้วก็ใส่ฟันหนูเข้าไป แล้วก็บอกว่า คำคำหนึ่ง
ครับ
ที่เราต้องการหา อันนี้เขาก็จะหาเฉพาะคำนั้นอย่างเดียวเลย
ครับ
เขาก็จะไม่มีคำอื่นมาปน หรือว่าต้องการหาที่เป็นเนื้อหาผสมอยู่ก็คือ เอ่อใช้สมมติสมมตินะฮะ ใช้เครื่องหมายบวกในการเชื่อม อย่างเช่น
ครับ
Google วรรค บวก AdWord เนี่ยครับเขาก็จะหาคำที่มี
อืม
ส่วนส่วนประกอบของคำนี้
ครับ
เข้ามาหา หรือว่าจะเป็นคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันก็คือใช้ใช้ตัวหนอนนะครับ Google แล้วก็วรรคตัวหนอนแล้วก็ AdWord
ครับ
อย่างนี้ก็ได้ครับ ต่อไปใช้ในการ หาสำหรับคำที่ไม่ต้องการให้ให้แสดงผล
ครับ
ก็คือใส่เครื่องหมายลบ อย่างเช่น Google วรรคลบ AdWord
อืม
ครับ ตัวนี้เขาเขาก็จะไม่หาคำว่า AdWord มาให้เรา
อืมอืมอืม กลัวมาปนนะประมาณนั้นน่ะนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
ครับ
ต่อไปเป็นคำสั่ง or นะครับ คือพิมพ์ or เข้าไป อย่างเช่น เราต้องการให้ค้นหาบอกว่า แมวแล้วก็จะเอาหมาด้วยสมมุตินะครับ ก็จะเป็น cat is animal แล้วก็ or แล้วก็ dog dog เขาเขาก็จะหาคำที่มันใกล้เคียงหรือ คำที่มีคำนี้ปนอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ประมาณนั้น ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ เป็นการใช้แปลงหน่วยต่างๆ
ครับ
ครับผม อย่างเช่นเงินบาทเป็น ยู เอส กิโลเป็นไมล์
อืม
นี่ครับ หรือว่าค่าทางฟิสิกส์ต่างๆ นี้เขาก็เขาก็จะมีให้ให้ให้แปลงหน่วย
ครับ ครับ
ครับผม อย่างกิกะไบต์เป็นเทราไบต์เท่าไหร่นี่ครับ ก็จะมี
ครับ
ครับ อันนี้คือเรื่องราวที่ว่า Google หลายๆ คนอาจจะทราบแล้ว แต่ว่า ผมคิดว่าก็ยังมีหลายๆ คนที่ยังที่ยังใช้ Google เขายังไม่ครบโมดูล
ครับ อืม
ครับผม หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับ จริงๆแล้ว Google ทำอะไรได้มากกว่าการหา
ครับ
ใช่ไหมครับ ผมเคยเห็นนะฮะว่ามันมีบวกเลขยังได้เลย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แปลภาษาเออเคยใช้แปลภาษาไหมไม่รู้มันเพี้ยนหรือเปล่า
ครับ ครับเพี้ยนยังเพี้ยนอยู่ครับ
ครับ
คือเขาจะเขาจะไปตรงตรงตัวครับ
แปลตรงตรงตัวตามที่เราคีย์ไปแต่เราก็ต้องเอามาปรับให้มันเหมาะสมนะ
ใช่ครับ ครับใช่ แต่มันดีหลายอย่างคือมันมีภาษาหลายภาษารองรับ
แล้วและแล้วที่สำคัญคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษเนี่ยครับ
ครับ
เขาหาคำศัพท์คำยากให้เราเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะเราก็แค่ไปดัดแปลงพวกไวยากรณ์พวกอะไรให้มันถูกหลักแกรมมาแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
ครับ ครับพิมพ์ผิดยังแนะนำเลยครับ
ครับนั่นเลยฮะ
แต่แต่ส่วนมาก Google ถ้าเกิดว่าใช้ลึกๆลึกเข้ามาในองค์กรเนี่ยเขาจะมีพวกออกแบบ flowchart
ครับ
ออกแบบ Data Flow อย่างนี้ด้วยนะครับ Database อะไรอย่างนี้ผมก็ยังใช้ใช้อยู่เหมือนกัน
ฮะ ครับ อืม
แล้วก็จะมีพวก Google Doc อะครับ อันเนี้ยใช้บ่อยเพราะว่าเอกสารมันจะแชร์
ครับ ครับ
แชร์ไปหาองค์กรได้
ครับ
ก็ทำงานเหมือนกับ
ครับ
Microsoft
ครับ ครับ
Microsoft Office แหละครับ แต่ว่ามันจะทำงานออนไลน์เฉย
ครับ ฮะ ไหนๆคุยถึงตรงนี้ละ
ๆครับ
นะครับ คุยถึงตรงนี้ละ ก่อนที่จะข้ามไปเรื่องของ iPhone กับ Android
ครับ
ถามเรื่อง Google กันแล้วกันนะครับ เคยเห็นเขาใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นการเก็บหน่วยความจำไฟล์ต่างๆ ที่เราทำงานไว้เอาไว้ใน Google
อ๋อครับผม
เขาเรียกอะไรนะฮะ
เอ่อเป็น Google Doc ครับ
อ่า Google Doc แล้วก็จะมีอะไรนะ
ครับผม
คล้ายๆ Cloud อ่ะของ Google อ่ะผมไม่แน่ใจ
อือฮึ
เอ่อการเก็บเอกสารนะครับ เหมือนว่าเวลาผมใช้โทรศัพท์อยู่ ผมเชื่อมต่อกับ Google
ครับ
นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาใช้โทรศัพท์มันจะมีปัญหาคือถ้าจะเปลี่ยนเครื่อง จะย้ายเบอร์ยังไง จะพองถ่ายเบอร์จากเครื่องไปเข้าไว้ในซิม
อืม
แล้วดึงซิมออกมาเอาไปใส่เครื่องใหม่มันก็จบถูกไหมฮะแต่บางทีเบอร์มันเยอะซิมรองรับไม่ได้นะครับหลายเพื่อนหลายคนแนะนำว่าเออเอาเอาฝากไว้ในบัญชี
ครับผม อืม
Google สินะฮะทีนี้พอเราย้ายไปปั๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องใหม่เบอร์ใหม่ซิมใหม่ได้เลยโดยที่ดึงรายชื่อจากบัญชีของ Google เข้ามาในโทรศัพท์ได้อ่าตรงนี้
ใช่ครับผม ครับใช้เป็นอีเมลอะครับ
ใช้ อ่าใช้ยังยังไงยังไงฮะต้องยังไง
เอ่อตรงนี้จะผมรู้สึกว่าจะใช้เฉพาะกับเครื่อง Android นะครับ
อ๋อใช้ได้แต่ระบบ Android ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าตัว Android เนี่ยถ้าเกิดเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เราฝากอีเมลกับ password ไว้
อืม
ครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะ
ครับ
sync sync ถ้าเกิดเราเปิดอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ครับ
เราสมัครตรงนี้เนี่ยเขาจะ sync ข้อมูลต่างๆให้เราโดยเฉพาะเบอร์โทรศัพท์แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขารองรับรูปหรือเปล่าเพราะว่าของ
ครับ อ่า
iPhone เขาก็ไม่ได้รองรับการ sync รูปนะฮะ
ครับ ซึ่งมันหมายความว่าข้อมูลข้อมูลอีเมลข้อมูลอีเมลของคนที่เรา contact อยู่ใน Google เนี่ย
ครับ
นะครับในอีเมลเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ต้องมีครบ
ครับผม
ทั้งอีเมลทั้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยอันนี้สำคัญ
ครับผม
ใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นมันก็ sync มาแต่อีเมลเบอร์โทรศัพท์มันก็ไม่มาถูกไหมครับอ๋อแสดงว่าเราต้องเริ่มต้นเพราะนั้นวันนี้เราจะเอารายชื่อ
ใช่ใช่ครับผม
add รายชื่อเข้าดึงรายชื่อออกเราก็ไม่ต้องทำในโทรศัพท์ละ
ครับ
ทำในอีเมลอย่างเดียวเลยแล้วเขาก็จะ
ครับผม
sync รายชื่อมาให้เราเองในเครื่องโทรศัพท์
ครับผม ครับผมถ้าเกิดเราเปลี่ยนเครื่อง
โอ้อันนี้ อันนี้ดีมากเลยดีมากอันนี้แต่ใช้ได้เฉพาะระบบ Android
ใช่ครับ
อ่าโอเค
เป็น Google Play Store ครับ
ครับเอาละครับเครื่องหายทำไงอ่าปิดท้าย
<laughs> ตอนแรกก็คืออันเนี้ยผมขอพูดถึงเรื่องของตัวเจ้าตัว Android ก่อน
ครับ
เอ่อตัวนี้เนี่ยตัว Android เนี่ยเขาแนะนำให้เปิด location ก่อนหมายถึงว่าเปิดจะเป็นจะเป็นการเพิ่มป้องกันความปลอดภัยครับตั้งตั้งค่า location แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเขาจะมีโปรแกรมที่ว่าที่ชื่อว่า Android Device Manager
ครับ
ครับตัวนี้ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องก่อนครับแต่อย่าลืมนะครับต้องดาวน์โหลดจาก Google Play นะครับ
ครับ
ไปดาวน์โหลดที่อื่นอาจจะมีไวรัสแถมเข้ามาด้วย
อืม
หรือว่าโปรแกรมที่ไม่ไม่ไม่ที่เราไม่ต้องการ
อืม
ครับผม เจ้าตัวนี้ครับ ก็เป็นชื่อว่า Android Device Manager เป็นตัวการที่ว่าระบุตำแหน่งของเราว่า เอ้ย เครื่องที่หายไปเนี่ยอยู่ตรงไหน
อืม
ครับผม ตอนแรกเนี่ยเราเราจะมาตั้งค่าที่โทรศัพท์ก่อนนะครับ ก็คือไปที่การตั้งค่านะครับ
ครับ
แล้วก็มองหาเมนูที่ชื่อว่าความปลอดภัย
ครับ
ครับผม ต่อไปเอาแตะที่เมนูความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มองหาเมนูย่อยที่ชื่อว่าโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์
ครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็พอกดตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเมนูมาให้ก็คือว่าลบข้อมูลทั้งหมด หรือการเปลี่ยนแปลงรหัสล็อกอินหน้าจออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะมีแต่ว่าอยากจะให้เปิด
ครับ
เปิด location เปิดตำแหน่งของของเครื่องไว้ก่อน
ครับ
นะครับ ต่อไปพอเราพอเราเปิดไปเนี่ย เปิดเปิดทิ้งไว้เนี่ยเราก็ใช้งานตามปกติของเรา
ครับ
ครับผมเขาก็จะ run เป็น background ไปเรื่อยๆ
อืม
พอเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามือถือหายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีมือถือหายไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ายังต่ออินเทอร์เน็ตอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าไปที่เว็บ Google Android Device Manager
อืม
ครับผม แล้วก็พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็ล็อกอินเข้าไป
ครับ
เราอย่าลืมนะครับล็อกอินโดยใช้อีเมลที่เป็นที่เป็นที่เชื่อมกับ Android นะครับที่เชื่อมกับอุปกรณ์ถ้าไม่งั้นเขาเขาก็จะไม่ขึ้นมา
ครับ ครับ อืม
แล้วเขาก็จะระบุโชว์ให้เลยโชว์ให้ดูเลยว่าแผนที่อยู่ตรงไหนปักหมุดไว้ให้เลยครับ แล้วก็ชื่อหมายเลขเครื่อง ทีนี้เนี่ยใช้กับคอมพิวเตอร์เนาะในการค้นหา ตอนนี้เนี่ยมือถือเราหายไปแล้ว
ครับ ครับ
เขาสามารถบอกบอกอะไรเราได้บ้างนะครับแล้วเราก็สามารถทำอะไรกับเขาได้บ้างคือหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
เขาสามารถบอก location ได้ว่าเออตอนนี้เนี่ยมือถือล่าสุดอยู่ตรงไหน เขาจะปักหมุดไว้ให้ ข้อสองก็คือบอกบอกชื่ออุปกรณ์ของเราว่าเออ ชื่อเนี่ยถูกไหม
ครับ
โดยโดยปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเขาเขาจะเป็นชื่อรุ่นมาให้เรา แต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนก็จะเป็นชื่อชื่อมือถือของเราเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือตำแหน่งล่าสุดเวลา
ครับ
เวลาที่สมมุติว่าเครื่องมันดับไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จะมีเวลาล่าสุดที่มันที่เปิด แล้วก็ตำแหน่งที่อยู่นะครับ แล้วก็ระดับความแม่นยำคือหมายความว่ารัศมีของจุดนะครับ กี่เมตร ใช้งานครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่
ครับ
นะครับเขาก็จะบอก แล้วก็เราสามารถทำให้มือถือส่งเสียงเตือนได้ สมมุติว่าเราลืมไว้ที่เพื่อนหรือว่าอะไรยังไงครับ
ครับ
ถ้าเกิดเพื่อนเราหมายความว่าลืมไว้ในกระเป๋าเพื่อนหรืออะไรครับ
ครับ
ก็สามารถทำให้โทรศัพท์สั่งผ่านออนอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ
ครับ
สั่งให้มันส่งเสียงปิ๊บขึ้นมาก็ได้
อืม อืม
ครับผมหรือว่าถ้าหายโดยที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่เพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ย เราก็สามารถกำหนด หรือว่าเปลี่ยนรหัสการล็อกหน้าจอได้เลย
ครับ
ครับผมทีนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมีมันมีเทคโนโลยีที่ ล่าสุดผมไม่รู้ว่าล่าสุดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเทคโนโลยีนี่มันมาใหม่ๆทุกวันนะครับ
ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับนาฬิกาบางรุ่นได้ที่มีระบบบลูทูธ
อืม ครับ
เฮ้ยถ้าเราลืมโทรศัพท์หรือว่าเราอยู่ห่างจากโทรศัพท์เกินกี่เมตรขึ้นไปเนี่ยครับ
ครับบลูทูธ
มันจะเตือนนะฮะมันจะเตือนที่นาฬิกา
ใช่แล้ว
นะครับโมเดลนี้มันไปขนาดนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวนี้
<chuckles> ครับใช่
ก็แนะนำแนะนำก็คือว่าเอาอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าเราซื้อโทรศัพท์มาแล้วเนี่ย
ครับ
คนที่เขาขายเราเนี่ยคือหรือคนที่เขาเป็นเจ้าของระบบหรือเครือข่ายเนี่ยเขาก็น่าจะให้คำตอบเราได้ดีที่สุดนะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าเอ๊ะจะ security มันได้ยังไงบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอเคเอาละครับคุณอันครับเสียดายฮะหมดเวลาแล้วก็
อ๋อ ครับผม
นะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าครับเรามาคุยกันต่อเรื่องของ
<chuckles>
ไอ ที เทคโนโลยีแล้วกัน
ครับผม
นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ สวัสดีครับผม
คุณฟังครับช่วงของ เทคโนโลยีนะครับก็ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์จากทีมงานของ โฟร์ Extreme นะครับคุณอันก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็คุยกันในเรื่องของเรื่องใกล้ตัวเทคโนโลยีที่ผมเชื่อว่าคงจะเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวแล้วล่ะทุกคนตอนนี้ก็อย่างน้อยก็มีสมาร์ทโฟนมีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับในสำนักงานอย่างน้อยก็ต้องใช้ Search Engine หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตกันบ้างแหละนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ The City ครับบ้านสวยหลังใหญ่ราคาถูกท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติพร้อมวัสดุเกรดพรีเมียมนะครับกับราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะครับเพียงหนึ่งกิโลเมตรจากแยกตลาดเจริญเจริญวงแหวนรอบสามถนนเชียงใหม่สันกำแพงสายดอนจันทร์ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับแล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะซิตี้ แดช ซี เอ็ม ดอท คอม ครับ ขอบคุณฟูโรมาเชียงใหม่ครับการพักผ่อนแสนสบายที่ห้องพักทันสมัยห้องจัดเลี้ยงและก็ห้องประชุมสัมมนาบนความงดงามของสถาปัตยกรรมล้านนานะครับอาคารสูงสิบเจ็ดชั้นวิวดอยสุเทพ สนุกสนานผ่อนคลายด้วยวิวสามร้อยหกสิบองศาของเชียงใหม่กับ Standard Pub and Restaurant นะครับแล้วก็ Grill Room บนดาดฟ้าชั้นสิบเจ็ดนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง ห้า สอง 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 นะครับแล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟูรามา ดอท คอม นะเข้าไปคลิกชมรายละเอียดกิจกรรมดีๆของโรงแรมนี้กันได้นะครับรวมถึง Promenada Resort Mall เชียงใหม่นะครับการ จัดทำศูนย์การค้าในรูปลักษณ์ใหม่ทันสมัยสไตล์รีสอร์ทแห่งแรกในเมืองไทยช่วงนี้เป็นช่วงที่จัด ในเรื่องของ โปรโมชั่นนะครับสำหรับการช้อปปิ้งนะครับคุณคุณที่เป็น fashionista หรือว่าเป็นนักช้อปปิ้งนะครับก็สามารถที่จะไปร่วมได้ในงานที่ชื่อว่า Winter Shopping Fest นะครับ at Prom นะครับช็อปกระหน่ำรับลมหนาว ห้า ธันวาจนถึง สี่ มกราจัดกันข้ามวันข้ามปีกันเลยนะครับช็อปครบ หนึ่งพัน บาทรับฟรีคูปองชิงโชคลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับมูลค่ารวมกัน หนึ่งแสน บาทวันที่จัดก็คือ ห้า ธันวาถึง สี่ มกรานะครับแจ้งไปแล้วนะครับและคูปองส่งชิงโชคได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์อาคาร A และ B นะครับรางวัลมีเยอะแยะเลยนะครับ iPhone หก น้ำหอมนะครับ Sisley Uniqlo Gift Voucher นะครับริมปิง Gift Voucher ชี้ช้าง Voucher Sport World Gift Voucher รวมถึง Toy R Us Gift Voucher นะครับหลายมูลค่าตอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ชมในเรื่องของกิจกรรมต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรเมนาดาเชียงใหม่ ดอท คอม ครับ และ ที่พลาดไม่ได้นะครับคุณผู้ฟังครับงานฟรีคอนเสิร์ตนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมนี้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับที่นิ่มซิตี้เดลี่นะครับ คอนเสิร์ตการกุศลนะครับที่จัดขึ้นเป็นประจำ ทุกปีในช่วงต้นปีเป็นของขวัญให้กับคนเชียงใหม่นะครับวันที่ สิบเจ็ด ก็มีศิลปินนะครับออเคสตรามงฟอร์ตวิทยาลัยไก่พนิพามาริวันเจวิน่านะครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปดนะครับวงคูเมืองคุณเต้นนารารักษ์คุณสงกรานต์คุณนนท์แล้วก็ คุณสงกรานต์คุณนนท์ The Voice นะครับแล้วก็วงไม้ด้วยนะครับสนุกสนานและก็ได้ร่วมทำบุญนะครับปีนี้จะนำเอาเงินบริจาคนะครับไปมอบช่วยเหลือให้กับน้องๆโรงเรียนกมลเรียมสุโกศลที่อำเภอแม่อายนะครับเป็นโรงเรียนเล็กแต่ว่าห่างไกลความอาการคมนาคมนะครับ เราก็ไปเพิ่มโอกาสให้กับน้องๆด้วยการสร้างสนามเด็กเล่นนะครับติดต่อได้นะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด แปดนะครับไลออนคิงเก้าแปดแปดนะครับอำนวยการผลิตรายการทั้งระบบเลยนะครับปีนี้ก็มาจัดเต็มเลยนะครับ Organized by Lion King ครับ อีกเรื่องนึงครับอาคารพาณิชย์สามชั้นครับนะฮะย่านศรีปิงเมืองสร้างเสร็จพร้อมโอนครับนะฮะเป็นอาคารพาณิชย์ที่อยู่ในโซนที่ค้าขายได้อย่างสบายๆเลยนะครับอยู่เยื้องวัดศรีปิงเมืองแล้วก็มองเห็นวิวดอยสุเทพได้อย่างชัดเจนเลยนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณกฤตตันอนุชิติกุลนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง เจ็ด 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 เจ็ดนะครับ พิเศษนะครับช่วงเปิดโครงการช่วงนี้ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นห้องน้ำทุกห้องนะครับฟรีค่าโอนทำสัญญาวันนี้รับ ไอโฟน หก Plus ฟรีนะครับก็เปิดค้าขายเปิดคลินิกร้านขายยาสำนักงานได้อย่างสบายๆเลยครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับเอาละฮะคุณผู้ฟังครับ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อครับ
ช่วง Technology Talks